ซึ่งแบบตาแตกอย่างนี้เลยทุกคนจอแบบจอสละอึ้งไปเลยอ่ะทุกคนจ๋าไหลไม่หยุดนะทุกคนนะเราจะปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆแบบนี้เลยทุกคนนะ สวัสดีสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่ในช่องของอีหมวย channel เหมือนเดิมนะทุกคนนะวันนี้หมวยจะพาทุกคนไปเล่นเกม Cocktail Nights นั่นเองนะทุกคนนะ มาทุกคนรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะทุกคนนะเริ่มเกมกันเลยทุกคนวันนี้ทุนที่เราพกมาก็หลักพันนะทุกคนนะเราก็ทำการปรับ bet อะไรให้เรียบร้อยทุกคน นะทุกคนนะวันนี้เราพกทุนมาหนาเลยทุกคนวันนี้เราจะซื้อแพงนิดนึงนะทุกคนนะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทไปเลยทุกคนเด้อเออมาเราจะได้สี่ สี่หรือห้าตัวเรามาลุ้นกันทุกคนน่าจะสี่แล้วล่ะนะทุกคนนะมาแบบนี้นะทุกคนนะ อ่ะทุกคนนะตามนี้นะจ๊ะสี่ตัวทุกคนเท่ากับสิบหมุนนะทุกคนนะ เราซื้อไปในราคา สามพันเจ็ดร้อย นะทุกคนเราต้องมาดูกันว่าเราเนี่ยจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนในดอกแรกนะทุกคนจ๋า มาทุกคนนะใครที่เข้ามาเล่นนะทุกคนไม่จำเป็นต้องอ่าเหมือนหมวยก็ได้นะทุกคนนะไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ทุกคนนะเล่นแบบว่า bet น้อยๆก็ได้นะทุกคนโอ้โหดอกนี้ไวเต็มหน้าอย่างนี้คูณสิบสี่ครับผมมาครับดอกโอ้โห ทุกคนก้อนแรกก็มาแบบโอ้โหมากโอ้โหเกินไปมากทุกคน หลักหมื่นเลยนะทุกคนจ๋าโอ้โห ดอกแรกก็มาเลยกำไรแบบเห็นเห็นเป็นกำแบบกำไรแบบว่าเป็นสิบเท่าได้นะทุกคนโอ้โห เยอะมากเยอะมากทุกคนจ๋าโอ้โหเกินไปนะทุกคนนะรางวัลเมกะนะทุกคนนะจะถึงระดับซุปเปอร์หรือเปล่าทุกคนถึงแน่นอนอ่ะดอกนี้นะทุกคนนะโอ้โห อย่างนี้เลยนะทุกคนจ๋าอย่างนี้เลยทุกคนเว็บ พี จี Turbo หนึ่งหกแปดไม่เคยทำให้ผิดหวังนะฮะโอ้โห ซึ่งแบบตาแตกอย่างนี้เลยทุกคนจอแบบจอสละอึ้งไปเลยอ่ะทุกคนจ๋าไหลไม่หยุดนะทุกคนนะเราจะปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆแบบนี้เลยทุกคนนะ สองหมื่นห้านะฮะทุกคนจ๋าเออจะแหลกๆนิดนึงนะเออ โอ้ทุกคนวันนี้แบบสุดยอดมากนะทุกคนนะแปดไปดิฮะคูณแปดเออ แล้วไม่ไหลต่อทุกคนนะโอ้โห คือแค่ดอกเดียวก็คือแบบกำไรแล้วอะทุกคนแบบกำไรแบบกำไรเลยอะโอ้ สุดๆนะทุกคนนะสุดๆเลยนะโอ้โห สุดยอดเด้อค่ะเด้อสุดยอดสุดยอดเออ มาทุกคนหมุนสุดท้ายแล้วนะหมุนสุดท้ายแล้วนะฮะทุกคนฮะเออ มาเรื่อยๆโอ้โหทุกคน รางวัลรวมของเราทุกคนนะดอกนี้จบไปที่ สองหมื่นหกพัน เลยนะทุกคนจ๋า สุดยอดนะทุกคนนะโอ้โหเกมนี้ Cocktail Night นะทุกคนนะ Cocktail Night ของเรานะไม่เคยทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนดอกนี้เราซื้อไปเลย เจ็ดพันห้าร้อย นะทุกคนนะ เจ็ดพันห้าร้อย นะทุกคนโอ้โหเราเอากำไรมาหมุนต่อไงเออนักลงทุนนักลงทุนแล้วหนึ่งนะทุกคนนักลงทุน ลิ้นพันลิ้นหวันกันหมดนะทุกคนนะหือ สุดยอดมากนะทุกคนนะสำหรับเกมนี้นะทุกคนจ๋าสุดยอดมาก นี้จ้านี้จ้านี้จ้าทุกคน ยังไงต่อดีทุกคนเราจะไปต่อดีไหมหรือว่า ควรจะเล่นต่อนะทุกคนนะแบบอย่างนี้แล้วอะมาขนาดนี้แล้วอะทุกคนควรเล่นต่อนะทุกคนนะคิดว่าควรเล่นต่อนะเพราะว่ากำไรมันอาจจะไปต่อได้นะทุกคนอาจจะไปต่อได้อีกนะทุกคนนะแบบได้มาแล้วก็ได้อีกนะทุกคนเออซึ่งแบบตอนนี้แบบมันแค่แป๊บเดียวอยู่เลยอะมันแบบเออนะทุกคนนะ เรามันตัวแม่ตัวมัมเราต้องไปต่อนะทุกคนดอกนี้คูณหกเออสามหกศูนย์แม่ฮะ ไปต่อครับผมหนึ่งเจ็ดศูนย์มาเด้อเออรางวัลรวมนะทุกคนนะ รางวัลรวมดอกนี้ได้ไปที่ แปดพันหนึ่ง นะทุกคนก็ถือว่าโอเคเลยทุกคนรางวัลแบบว่า super mega เลยนะ อ่ะมาทุกคนเราก็ไหลไปต่อเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะ ไปเรื่อยๆเลยทุกคนนะอุ๊ยเข้าฟรีบอเข้าฟรีบอนอดอกนี้มาเนี่ยเอ้ยทุกคน ลุ้นตัวที่ห้าไม่เอาอีนะทุกคนสี่ตัวก็บุญแล้วทุกคนจ๋า โอ้ยหมุนฟรีสิบหมุนไปเลยนะทุกคนนะดอกนี้เข้าฟรีให้นะทุกคนนะเออ ไหลนอกก็ดีนะทุกคนนะไหลนอกก็ดีไหลในก็ฉ่ำนะทุกคนนะเออ สุดๆนะทุกคนนะคูณสี่ดอกนี้สี่แปดศูนย์ฮะ โอ้ยลดอยู่นะ โอเคอยู่นะทุกคนไม่ได้แย่นะเอ้ยวายครับผมคูณสี่เอ้ยสวย สวยนะทุกคนนะอืมดอกนี้ได้ไปที่หนึ่งพันหนึ่งนะ เออไหลมาเรื่อยๆนะทุกคนนะเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์ก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะบอกเลยนะทุกคนว่าใครที่เล่นเว็บตรงนี่แบบได้แน่นอนนะทุกคนไม่ว่าท่านจะกดยังไงไม่ว่าท่านจะตั้งใจกดหรือไม่ไม่ว่าท่านจะเจออะไรมาก็แล้วแต่นะทุกคนนะเว็บ พี ซี Turbo หนึ่งหกแปดช่วยคุณได้ จริงทุกคนเว็บตรงจากอ่าต่างประเทศนะทุกคนนะไม่ผ่านเอเจนต์แน่นอนนะทุกคนนะฝากถอนนี่ไม่มีขั้นต่ำทุกคนเล่นได้แสนแตกแสนถอนได้เลย ไม่ต้องทำ turn ให้เสียเวลาด้วยนะทุกคนนะแนะนำเพื่อนรับไปเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮะคืนยอดเสียด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะทุกคนนะโอ้โหทุกคน เด็ดขนาดนี้ทุกคนจ๋าโอ้โหเด็ดดวงพวงมาลัยเวอร์ทุกคนนะอย่าลืมไปกดสมัครกันเด้อทุกคนจ๋าสมัครง่ายมากๆทุกคนเพียงแค่กรอกเบอร์โทรศัพท์แค่นั้นเลยจิ้มลิงก์ที่หมวยแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะทุกคนนะจิ้มเข้าไปแล้วกรอกเบอร์โทรศัพท์ทุกคนแล้วสมัครเล่นได้เลยทุกคนนะโอ้โหทุกคนแล้วแบบทำถอนนะทุกคนไม่ต้องไปแจ้งแอดมินนู่นนี่นั่นนะทุกคนนะกดถอนเงินได้เลยทุกคนนะกดถอนแล้วกรอกจำนวนเงินที่ต้องการถอนได้เลยกดยืนยันทุกคนรอสัก สองถึงสาม นาทีทุกคนนะไม่เกินห้านาทีทุกคนเงินเข้าบชแน่นอนค่ะ สุดยอดมากทุกคนนะเว็บตรงก็อย่างนี้นะทุกคนนะไม่ต้องไปแจ้งแอดมินถอนครับนู่นนี่นั่นเสียเวลาทุกคนถอนได้เลยนะทุกคนนะเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์อย่างนี้นะเว็บดีๆอย่างนี้แนะนำเลยนะทุกคนนะอืม ขอ auto อีกสักสิบแล้วกันทุกคนนะ เออ ก่อนแบบก่อนแบบท้ายๆกันลองนิดนึงนิดนึงนะทุกคนนะ เออ นิดนิดหน่อยหน่อยหอมปากหอมคอนะทุกคนนะ แต่ตอนนี้ไม่หอมปากหอมคอแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้แบบหวานเจี๊ยบ เออ หอมละมุนแล้วหวานเจี๊ยบเลยทุกคนนะ โอ้โห สุดยอดขนาดนี้นะ สุดยอดขนาดนี้นะทุกคนนะ โอ้โห ต้อง พี จี Turbo หนึ่งหกแปดเท่านั้นนะทุกคนนะ ใครโดนบิด ใครโดนหนี ใครเล่นได้แล้วถอนไม่ได้ โดนชิ่งนะทุกคนนะ มาเว็บนี้เลยทุกคนนะ เว็บ พี จี Turbo หนึ่งหกแปด เป็นเว็บที่หมวยอ่ะเล่นมาตั้งแต่ทำคลิปเลยนะทุกคนนะ เล่นมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้อ่ะทุกคน ไม่ดีจริงนะ ไม่ขอ ไม่ขอแบบ ไม่ขอแบบรีวิว ไม่ขอทำคลิปมาให้มันลงให้ดูทุกคน เออ ก็ดูเอาละนะทุกคนนะ เด็ดดวงพวงมาลัยขนาดนี้ทุกคน หมวยเล่นได้ ทุกคนก็ต้องเล่นได้ คูณยี่สิบหกดอกนี้ เจ็ดพันสี่ร้อยไปดิฮะ เอ้ย โอ้ทุกคนรางวัลก้อนโตนะทุกคนนะ ดอกนี้นะทุกคนนะ จบไปที่ตอนไหนฮะ ตอนไหนครับ ตอนไหนครับ ตอนไหนครับลูกพี่ ไหลบยุทธมันยั้งเลยนะฮะ เออ ไปต่อฮะ สามพันสี่แล้วตอนนี้ สามพันห้าแล้วนะครับ สามพันหก สามพันเจ็ด สามพันแปดไหลเรื่อยๆครับผม สามพันเก้าแล้วตอนนี้นะ สี่พันปลายแล้วเด้อ เออ เออ มาถึงห้าพันโอ้หมื่นสองพุทก่อน โอ้โหทุกคน หมื่นสองเลยนะทุกคนนะ โอ้โห สุดยอดมากนะทุกคนนะ ใครสนใจทุกคนอย่าลืมจิ้มลิงก์ที่หมวยแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะทุกคนนะ กดจิ้มลิงก์ได้ไปกดสมัครกันได้เลยทุกคนนะบอกเลยว่าสุดยอดมากๆสำหรับเกมนี้นะทุกคนจ๋า ทุกคนสุดท้ายนี้นะทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนนะ วันนี้หมวยขอตัวไปถอนก่อนทุกคนกำไรแบบเยอะมากๆนะทุกคนนะ เออ ไปก่อนนะทุกคนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนนะ อยากให้เล่นเกมไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ อยากให้เล่นที่ bet เท่าไหร่สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะทุกคนนะหมวยอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้หมวยขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะบ๊ายบาย